หลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วต่อไปคุณจะชอบกินมะเขือยาวอย่างมากๆเลยค่ะ
เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาครึ่งกระมัง ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน คุณให้เกลือละลายนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะมาก กระมังของเราเนี่ยกระมังลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมมะเขือยาวมาหนึ่งลูก มะเขือยาวของเรานี่มันลูกใหญ่นะคะ มะเขือยาวจะเป็นสีเขียวก็ได้ สีม่วงก็ได้ หลังจากได้มะเขือยาวมาเสร็จแล้วค่ะ ตัดมะเขือยาวเป็นท่อนๆนะคะ หลังจากตัดมะเขือยาวเสร็จแล้วปอกเปลือกค่ะ หลังจากเราปอกมะเขือยาวเสร็จแล้ว ผ่ามะเขือยาว แล้วก็ผ่าประมาณนี้นะคะ ผ่าประมาณนี้ค่ะ ใส่ในกระมังน้ำเกลือเอาไว้ มะเขือยาวเราจะไม่ให้บางเกินไป แล้วก็ไม่ให้หนาเกินไปนะคะ พอประมาณขนาดชิ้นกะว่าเท่ากับเฟรนช์ฟรายที่เขามีขายตามท้องตลาดนะคะ เราก็จะใส่กระมังแช่ในน้ำไว้แบบนี้ค่ะ แช่ไว้จนกว่าจะหมดลูกนะคะ พูดถึงมะเขือยาวสามารถผ่าได้หลายวิธี วิธีที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ อันนี้วิธีที่สองแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมที่สวยๆ หลังจากเราหั่นมะเขือหมดลูกแล้ว เราก็เอามะเขือแช่น้ำไว้สักสิบนาทีนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมกระมังมานะคะ เตรียมแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดที่เตรียมมาหนึ่งร้อยกรัม แต่ถ้าเกิดใช้ช้อนแบบไม่ตวงก็ตวงทั้งหมดสิบสองช้อน ใส่แป้งข้าวโพดลงไปในกระมังค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่สามสิบกรัม ถ้าเกิดใช้ช้อนแบบนี้ตวงก็สี่ช้อน ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมแป้งข้าวโพดกับแป้งข้าวเจ้าให้เข้ากันดีๆก่อนนะคะ อ่า ให้กระจายกระจายเข้ากันดีๆค่ะ หลังจากเราคนส่วนผสมแป้งสองชนิดเข้ากันดีเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ มะเขือ มะเขือที่เรา ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ ตักมะเขือขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ อย่าให้น้ำแฉะนะคะ หลังจากนั้นเอามะเขือใส่ลงไปค่ะ ส่วนที่เหลือก็เอาขึ้นมาให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือคลุกเคล้าแป้ง ให้ติดกับชิ้นมะเขือนะคะ บางทีใช้ช้อนหรือว่าใช้อย่างอื่นคลุกเคล้ามันไม่เข้ากัน ต้องใช้มือค่ะ บางคนบอกว่าใช้มือไม่สะอาด เราทำอาหารมือเราต้องสะอาดอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลาง หลังจากนั้นแล้วนำมะเขือลงไปทอดค่ะ ลงไปทอดใหม่ๆนี่ยังไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้มะเขือเซ็ตตัวก่อนค่ะ บางคนลงไปแล้วคนมะเขือเลยยังไม่ต้องคนนะคะ พอมะเขือเซ็ตตัว แป้งแข็งเสร็จแล้วเราก็คนกลับด้านได้แล้วนะคะ คนกลับเป็นระยะระยะค่ะ ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ พอมะเขือเราสุกแล้วตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นนะคะ เหลืองกรอบแบบนี้แล้ว ตอนนี้มะเขือเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้หนึ่งถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมถุงพลาสติกใสๆมาหนึ่งใบค่ะ ใบใหญ่นิดนึงนะคะ อ่า เตรียมมาแบบนี้เลย แล้วมะเขือที่เราทอดเอาไว้นะคะ เอามาใส่ถุงค่ะ มะเขือนะคะ เราจะเอาใส่ถุงไว้ตอนร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นเตรียมผงปรุงรสมานะคะ ผงปรุงรสอ่ารสข้าวโพดนะคะ เอาผงปรุงรสใส่ไปในถุงเลยค่ะ ตักใส่ลงไปเลย ชอบมากใส่มากนะคะ นี่เราจะใส่ทีละช้อนครึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนปาก ม้วนปากเสร็จแล้วเราจะเขย่านะคะ เขย่าคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ อืม เหลืองหอมน่าทานนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากที่เราคลุกผงเรียบร้อยแล้ว เราต้องรีบเทมะเขือออกจากถุงนะคะ เพราะว่ามะเขือเรายังร้อน เทใส่จานทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ บางคนถามว่ารอให้เย็นก่อนแล้วค่อยคลุกผงได้ไหม จะคลุกแบบเย็นๆก็ได้ แต่คลุกแบบเย็นๆผงจะไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วใครมีมะเขือยาวที่บ้านนะคะทำเมนูนี้ทานเลยค่ะ เด็กๆจะชอบมากเลย แล้วต้นทุนก็ไม่สูงนะคะ นอกจากจะทำกินแล้วทำขายก็ได้ ทำเป็นเมนูอาหารว่างก็ได้ อร่อย ทำแจกคนที่บ้านก็ได้ อร่อยทุกอย่างค่ะ